เปิดครัวทุกคนมาแล้วกับเมนูปลาแซลมอนเค็มที่หลายคนนะรอคอย ว่าจะเอาไปทำเมนูอะไร เห็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจนจบคลิปอ่ะ เอานะคุณพี่ ทอดเลยไหม คุณชายนางบอก ทอดเลย ทอดวุ้นเส้นโว้ยหมายถึงปลาเค็มมาทอดเลยไหมคุณชายนางบอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่เอาไปอบก่อน โอ้โหจะอบอะไรอีกอะทอดได้แล้ว วันนี้นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมได้กินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณชายนางบอกหยอก คือปลาแซลมอนน่ะพี่จะเอาไปอบไม่ได้ทอด เพราะว่าเนื้อปลาแซลมอนน่ะนะมันมีความเป็นแบบขุยๆ ถ้าทอดอะกลัวมันจะเละ แล้วนี่นะคือเนื้อปลาหลังจากที่เราอบมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่ได้ใช้หมดนะทุกคนใช้แค่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วคุณชายนางชิมนะนางบอกหุยอร่อย มันเค็มกำลังดีแล้วเนื้อปลาแซลมอนมันมีความแบบหอมหอมมันๆน่ะ เสร็จแล้วนะ น้ำมันร้อนๆนะใส่หมูสับลงไปรวน เพราะว่าวันนี้คุณชายนางจะทำเมนู หมูสับคั่วปลาเค็ม แล้วก็แต่งสีนิดนึงนะด้วยซีอิ๊วดำของภูเขาทอง คนให้เข้ากัน แล้วพอรวนไปได้สักพักเนี่ยคุณชายนางบอกมาดูอะไรเนี่ยเห็นป่ะหมูสับอ่ะมันจะคายน้ำออกมา อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่เอาไปผัดเลยทำไมถึงต้องรวนก่อน เพราะถ้าผัดเลยอ่ะมันจะแฉะ มาเริ่มผัดแล้ว ขิงกับกระเทียมสับใส่ลงไปผัดนะ ให้มันหอมก่อน เสร็จแล้วมาแล้วนี่ปลาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน ตามด้วยหมูสับที่เราลวนเอาไว้ปรุงรสเลย ซอสลุงหนวดของภูเขาทอง เมนูผัดนะลุงหนวดทุกคนอร่อยมาก มันจะได้ความหอมแล้วก็กลมกล่อม เปิดไฟแรงเลยแล้วก็ผัดเร็วๆ เสร็จแล้วใส่ต้นหอมพริกซอย น้ำมันงาเหล้าจีน แล้วก็น้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้ง แล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปจัดจานกันเลยนี่โรยปลาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไว้ด้านบนด้วย เมนูนี้นะ คุณชายนางจะกินคู่กับผักกาดแก้ว แล้วก็แกมด้วยวุ้นเส้นทอดกรอบ รสชาติมันจะออกแบบเค็มๆนัวๆหอมปลาเค็ม แล้วก็มีรสเผ็ดรสหวาน เอานะทุกคนเมนูเนี่ยนะเพิ่งใช้ปลาไปแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ตัว ที่เหลืออยากให้ทำเมนูอะไร คอมเมนต์มาได้เลยจ้า